ตังอภิวาเทมิ ส
สา
วากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สา
ธัมมังนามัสสา มิ
โล
สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สา
สังฆังนามา มิ
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปปะกรมะการังกโลมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
วิโลปะเก หิเม
ตัณหาโคธรรมเก หิจาปะทะเกหิเม เมตังเมตังทิปาทะเก หิเมจตุปะเท หิเม เมตังเมตังพหุปะเท หิเม มามังอปะทะโก หิงสิมามัง หิงสิทิปะทะโกมามัง ติปาปะ มา อัปปมาโน พุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโน สังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิสิตาสัตปฏิอุณนานาภิสารภโมสิกากตาเม รักขากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสันตานังสัมมาสัมพุทธานัง
ยานตุนิเมตัง
อวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสสันโทปาปะกะโห ตุสุปินังอคันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคารัญจโยจาวนาโปสกุณาสสันโทปาปะคะโหตุสุปินังอคันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคารัญจโยจาวนาโปสกุณาสสันโทปาปะคะโหตุสุปินังอคันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
เพิ่นก็ว่าสวดมนต์ม่วนเนาะ
ดีใจบ่
เพิ่นก็ดีใจนะเนาะ
ดีใจบ่ โอ้สาธุ
สาธุ นี่คือขอแลกเปลี่ยน เอาโศกจากปู่เนาะปู่ม่วนบ่ เพิ่นน่ะลูกหลานสิได้มาเฮ็ดมาสร้างนำ อยากให้สวดมนต์เพิ่นก็สวดให้ม่วนบ่ล่ะม่วนเพิ่น นั่นจ้ะ มันบ่ได้ยากเนาะ ปู่เฮาก็ให้จ้ะ หกโตพุ่นน่ะ
เป็นมาศาลากลางน้ำเป็นไส
ศาลากลางน้ำบ่ค่ะ
แม่
อยู่ข้างพุ่น
เพิ่นมาไปศาลากลางน้ำเด้อ
อืม ค่ะ
ไปไหม
ครับ
แก้วพาไปศาลากลางน้ำนะ
พาไปไหมค่ะ
เอา เอา เพิ่นบอกปู่บอก
เพิ่นมา บ่เพิ่นมา อันไปหาปู่อยู่ศาลากลางน้ำเด้อเพิ่นว่า
ไปหาปู่
ไปหาเพิ่นอยู่หันอยู่ศาลากลางน้ำ
ก็บ่ฮู้ว่าอยู่มีบ่ซั่นดอก
บ่อยู่นี่ เพราะว่านี่ก็อยู่ทางนี้
อืม
แม่นค่ะ
<coughs> อืม ค่ะ ปู่อยู่ศาลากลางน้ำ เนาะค่ะเพิ่นมาสื่อสารบอกแม่นบ่ค่ะ
แม่น เพิ่นว่าปู่ถ่ายอยู่ศาลากลางน้ำเด้อ
อ๋อ
ก็บ่เคยฮู้จักเทื่อละศาลากลางน้ำ
ค่ะ มีอยู่ค่ะศาลากลางน้ำ อยู่ข้างทางในค่ะ
ฝัน มาสองคืนสามคืนละฝันเกี่ยวเพิ่น
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นมาวันที่6ไปหาปู่เด้อเพิ่นว่า
ที่หก
อันคำว่า6ก็สิมีความหมายตัวสนอกเนาะ
อืม
คือ
อืม
หกก็สิคือห้าคือเจ็ดว่าหันตัวเขียนตัวเดียว
งวดบางหันงวดบางหันเขียน7ให้ตัวเดียว
ครับผม
ค่ะ
อยู่ข้างบน ป่านนี้เขียนหาให้อยู่ข้างล่างเพิ่นบอก
ครับผม
โอ้ยบอกคักอยู่หั่นเอาบ่เป็นเนาะ
โอ้
มีที่มา
บาดนี้
มีที่มา
ลูกหลานก็ได้ลอตเตอรี่อันซุ่มสายบุญมาน้ำปูเนี่ยได้393เบิด
อื
ในพวกละ
ม
4-5ใบอยู่ก็มี
สามเก้าสาม
เพราะว่าเพิ่นพาไปเอาเลย เพิ่นพาไปหยิบเอาลอตเตอรี่393 คือเอาลบคนอื่นน้ำแดงสินะเพิ่นพาไปหยิบเอา
ครับผม อืม
บัดนี้พอเธอเห็นปูจับขึ้นมา393ลูกหลานสายบุญไปหาเอา393 เบิดทุกคน
เออ
ได้เบิด
โอ้ได้ทั่วหนาเนาะปูเนาะ
แม่นก็ได้นั่นแต่ว่าช่องของปูหันบ่ได้ออกเท่านั้น
ค่ะ
ครับผมบ่
ถ้ามาเมื่อนี้ปูก็บ่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่า
เป็นหยัง
อันตอนแรกปูว่าสิใส่เสียกักหน่อยจังซี่ละมา ว่าสิมาถ่ายอันลงช่องเจ้าของ
อืม ครับผม
ค่ะ
เพิ่นได้ว่าอัน สิไปเอาอัน โศกใหญ่ หรือสิเอาโศกน้อย อันเอาโศกน้อยนั่น
อืม
ใส่สีดำไปโลดเพิ่นว่าอันเอาโศกใหญ่ใส่
อืม
อืม
สีขาวไปแห
โอ
โอ
น่เพิ่นว่า
้
้
โอ
ครับ
ก็ได้
สาธุ
ว่าขาวเครื่องท่อนได้บ่เพิ่นว่า
จ้า
อืม
ลายขาวในจิตในใจเฮาล่ะเพิ่นก็บอกอยู่
ครับครับผมก็เลยเฮ็ดมาสวดมนต์ให้พร้อมเนาะมื้อเนาะครับเนาะ
ค่ะปูอัน
ก็ได้
หวัดดีค่ะ มาที่หลัง อันเป็นจังไหนปูคือได้มากกว่าค่ะ
เอาเพิ่นไปบอก
อืม
ว่า อันงวด ก่อนๆนั่น19นั่นเพิ่นไปเขียนให้4ตัว
ค่ะ
จับใส่กันเอาบัดนี้จับบ่ถึงจับบ่ถือเพราะบ่มัก19
ค่ะ
งวดผ่านมาบางอันเพิ่นได้ไปเขียนให้7เพิ่นว่า7อยู่ทั้งเทิง ได้อาทิตย์หนึ่งผ่านมาเพิ่นได้บอกว่าเพิ่นได้ไปเขียนให้อีกเขียนหา อยู่ทางใต้เพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าหันเอาบ่เป็น
ปาด
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ได้ว่าโอ้ยมันเอายากจากได้ลอตเตอรี่นะปู่ เพิ่นได้พาไปหยิบเอา 393ก็ได้
ครับผม
อืม
ลูกหลานสายบุญได้
อืม
ท้ายสามตัวเลย
นำกันทุกคนอยู่
ค่ะ
ตรงๆเลยตอนนี้393เนาะ
ครับผม
393ก็ได้อยู่
ค่ะ
โอ้ได้กันหลายเติบอยู่
พูดละเล็กน้อย
<laughs> ได้ทายสามตัว
ท่านน้ำเพิ่น
ครับผม
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ให้ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นแห่งให้อันบนตัวหนึงล่างตัวหนึง
ตัวเดียวแม่นแต่ว่าเพิ่นบางวันนี่คันอยากได้ตรงๆนั่นทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ให้ไปหาปู่เด้อวันที่6เพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
ก็เลยมาวันที่6นี่ล่ะ
วันที่ 6
วันนี้มาฮอดแล้วมากราบมาไหว้มาขอพรเพิ่งใบโพธิ์ห่มโพธิ์ห่มไส้เพิ่นเนาะเพิ่งซุ่มเพิ่งเย็น
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ว่าผู้ที่ตายอยู่ศาลากลางน้ำเพิ่นว่า
ครับผม อืม
แต่ว่าก็ บ่รู้แล้วเนาะศาลากลางน้ำอยู่วัดป่าเนาะสิมีอยู่บ่ก็ว่าอยู่
<laughs>
ค่ะ
สิมีอยู่บ่เตี้ย
ค่ะ
ก็ได้ว่าเอ้าอัน เพิ่นให้มาเพิ่น เมตตาอยู่ตัวปู่ซั่นดอก
ครับผม
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นยามใดฝันเห็นตั้งแต่ในนามมันหลวงพี่นิรนาม
ค่ะ
เนาะเพิ่นอยากให้ฮู้เนาะว่าปู่อยู่ภูมินี่เด้อไปจังซี่นะ
อืม
การฝันเห็นนั่นผู้อื่นก็สิว่าภูมิพุ่นภูมิพี่จังซี่นะบ่ล่ะ
ครับผม ครับครับ
บัดนี้ฝันเห็นเพิ่นก็แสดงมานี่เด้อซั่นดอก เพิ่นว่าโอ้ยดีใจอันได้มากราบมาไหว้เพิ่น
อืม อืม
มื้องานเพิ่นนั่น มัน ก็ทั้งติดธุระแน่เนาะปู่ก็มีธุระแม่นมีธุระลูกหลานก็ไปอั่น แจ้งแก่ไปหยังเรื่อยจังซี่นะไปกราบไปไหว้ไปหยังก็
ปูเป็นปูอีหยังจ้ะ
ไอ้กายสังขารของพ่อปู่ศรีสุโธ
โอ้ค่ะ
คืออันนี้เพิ่นทักท้วงมาทีแรกเนาะ
จ้ะ
แต่ทีแรกก็บ่เชื่อปานใดดอก
ครับผม
เพิ่นว่าเป็นลูกชายหลาของปู่ศรีสุโธเพิ่นว่า
อืมจ้ะ
ก็เลย พอถ้าเพิ่นท่วงแล้วท่วงอยู่โคราชพุ่นเด้ หม่อง ของอาจารย์ไงอยู่โคราช
จ้ะ
เพิ่นมาขันรับขันอันปู่จังสิมาอยู่นำได้เด้อให้ลูกปฏิบัติให้เพิ่น มานี่ก็ได้อัน ไปเฮ็ดงานอยู่บางปะอิน ไปเฮ็ดงานอยู่บางปะอินนั่นหมู่เพิ่นก็ได้ว่า บอกให้หมู่ฟังหมู่ซุ่มขับรถนำกัน
ครับ
เขาเจ้าว่าอยู่บางหันก็เป็นตำหนักร่างทรงได้ไปบ่ก็ได้ไป ไปฮอดก็ได้อันถามมาอันโอ้ย ลูกหลานมาไอ้เพิงใบบุญก็ได้ว่าเนาะอย่าพูดว่าจะอดีตชาติลูกหลานเป็นอีหยัง
ครับผม
คือจังทุกข์จังยากแท้ก็ได้ว่าเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าอ้าวเจ้ายังไม่รู้ตัวอยู่เหรอพญานาคน้อยเพิ่นว่า
อื
อืม
ม
บัดนี้เพิ่นก็ได้บอกว่าเจ้าเป็นลูกชายหลาปู่ศรีสุโธเด้อ
อืม
โอ้ยขนคิงลูกยาวแล้วเนาะ
อืม
บางปะอินกับโคราชมันก็ไกลกันอยู่เด้ คือสิท่วง แม่น
โคราชไกลอยู่
ครับอยู่อยุธยาเพิ่นล่ะบางปะอิน
คนละภาคภาค
ก็เลยว่าเอ้า
อีสาน
เพิ่นท่วงมันต่างกันอยู่เด้นี่มันคือท่วงคือกันนะ
ค่ะ
นั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นก็ได้ว่าให้ไปรับขัน ก็ฝืนเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ขับรถแก่เด็กรถ10 ล้อตกทางด่วน ตกทางด่วนนี่ซุ่มกู้ภัยซุ่มตำรวจมา แม่นเขา
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
ถามมา มาจากคน ก็ได้ว่าผมขับมาคนเดียว
อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาป
ว่ามันบ่มีห้อยบาดแผลบ่ห้อยหยังแต่ว่าบ่พ้น